เน13 ปล่อยวางอย่างมั่นใจแล้วจักรวาลจะจัดการต่อ หายใจเข้าและหายใจออก ปล่อยทุกสิ่งที่อยู่ในใจคุณตอนนี้ ให้มันลอยผ่านไปเหมือนสายลม วันนี้คุณไม่ต้องควบคุมทุกอย่าง ไม่ต้องรีบไขว่คว้าทุกคำตอบ ไม่ต้องเหนื่อยกับการดิ้นรนอีกต่อไป เพราะวันนี้จักรวาลกำลังทำงานให้คุณ หายใจเข้า ปล่อยความกลัว หายใจออก ปล่อยความกังวล คุณแค่ต้อง เชื่อ วางใจ และปล่อยวาง เสียงภายในของคุณ คือเสียงของพลังศักดิ์สิทธิ์ และวันนี้คุณจะเริ่มฟังมันอีกครั้ง ฉันปล่อยทุกอย่างที่ไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป ฉันยอมให้ทุกอย่างเกิดขึ้นในจังหวะที่เหมาะสม ฉันไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องควบคุม ไม่ต้องคาดหวัง ฉันรู้ว่าทุกสิ่งที่ฉันต้องการกำลังมาด้วยพลังแห่งความไว้วางใจ ฉันเชื่อมั่นว่าจักรวาลไม่เคยพลาดเป้าหมาย และสิ่งที่มาหาฉันคือสิ่งที่ฉันคู่ควรเสมอ ฉันเลือกความสงบ ความเบาสบาย และการเชื่อใจในเส้นทางของตัวเอง เมื่อฉันปล่อย พลังของจักรวาลก็เข้ามาแทนที่เมื่อฉันนิ่ง ฉันได้ยินคำตอบ เมื่อฉันวางใจ ทุกอย่างก็เคลื่อนไป ด้วยพลังที่ทรงพลังยิ่งกว่าที่ฉันจินตนาการ ฉันขอบคุณ แม้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะฉันรู้ว่าผลลัพธ์นั้นกำลังถูกจัดเตรียมอย่างสมบูรณ์แบบ ฉันแค่ต้องอยู่ในพลังของการเปิดรับ และปล่อยให้จักรวาลทำในสิ่งที่จักรวาลถนัดที่สุด ซึ่งก็คือการทำให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นจริง ในแบบที่ฉันไม่เคยคาดคิดมาก่อน วันนี้คุณไม่ต้องทำทุกอย่างคนเดียว เพราะคุณมีพลังของจักรวาลอยู่เคียงข้าง แค่เพียงวางใจ เมื่อคุณปล่อยวาง ทุกอย่างจะเริ่มเคลื่อนไปในแบบที่คุณต้องการ โดยที่คุณไม่ต้องวิ่งตาม เพราะตอนนี้ทุกอย่างกำลังวิ่งเข้ามาหาคุณ จงเชื่ออย่างมั่นใจ ว่าทุกสิ่งกำลังเข้าที่เข้าทางอย่างสมบูรณ์แบบที่สุด